สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ในช่วงเดือนธันวาคมปี 2566 นี้ค่ะ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และท่านใดที่ผูกลัคนาไว้แล้วก็ใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับเดิมของท่าน ในการพยากรณ์ร่วมด้วย ท่านก็จะได้การพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ และดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือตำแหน่งดาวพุธ ดาวพุธในวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะคะ ยังคงได้ตำแหน่งประเกษตรค่ะ ตรงข้ามกับภพเรือนการงานอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะ อยู่ในบ้านของดาวพฤหัส และดาวพฤหัสไปครองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะต้นเดือนถึงวันที่ 7 ต้องบอกว่าช่วงระยะนี้ชาวลัคนาราศีกันนะคะ อาจจะพบเจอกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในบ้านเรือนต่างๆ การจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถ แต่ถือว่าเป็นจุดที่สามารถที่จะพูดคุยกันแล้วก็รับผิดชอบกันไหวนั่นเองค่ะ ดาวตัวตนในช่วงระยะหลังจากวันที่ 7 นะคะ เขาจะมีการโคจรพักองศา เพราะนั้นในช่วงระยะนี้เชื่อว่าท่านอาจจะมีเรื่องของการอยู่ติดบ้าน การที่อาจจะมีอะไรต้องพูดคุยปรึกษากับคนในบ้านอยู่ตลอดเวลานะคะ ทีนี้พอดาวตัวตนเขาเดินถอยหลังมาสู่ภพเรือนศาสตร์ต้องบอกว่าในช่วงระยะนี้อาจจะมีปัญหาเก่าๆที่จะต้องเคลียร์ที่จะต้องพูดคุยกัน การสื่อสารต่างๆกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ท่านอาจจะได้พูดคุยได้พบเจอกันต่างๆเหล่านี้อาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่มาปะปนกันไปนั่นเองค่ะ พุธได้ตำแหน่งนาระอุดมเกณฑ์ก็ยังถือว่า ตัวท่านก็จะมีจุดดีตรงที่ว่าเวลามีปัญหาอะไรก็จะพูดคุยแล้วก็เคลียร์ปัญหากันได้อย่างดี อาทิตย์กับดาวพระพุธเขากุมร่วมกันตั้งแต่ 7 ถึง 17 แล้วอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเทวีโชค เพราะนั้นในช่วงระยะนี้ชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ได้การเงินลับๆค่ะ มีเกณฑ์ได้การเงินจากระบบโซเชียลออนไลน์ต่างๆ หรือว่าบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางแบบด่วนๆ การเดินทางไปท่องเที่ยว การเดินทางไปทำอะไรที่ท่านนั้นจะพออกพอใจนะคะ ทีนี้มาดูตำแหน่งดาวอังคารค่ะ อังคารเขาได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ในภพเรือนศาสตร์ชะ และอังคารก็เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย ทีนี้ศาสตร์ชะได้ตำแหน่งเกษตรแบบนี้ต้องบอกว่าท่านจะเป็นคนที่คิดเร็วพูดเร็ว และดาวเขาก็ได้ตำแหน่งดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ จะเกิดความมั่นคงในเรื่องของการทำอะไรได้ดี การสื่อสารกับคนในบ้าน การช่วยหาทางออกต่างๆค่ะ อาทิตย์เมื่อเขากุมร่วมด้วย เขาเป็นดาวแห่งโชคลาภ ก็แสดงว่าในช่วงระยะนี้ มีเกณฑ์มีโชคลับๆ มีโชคจากโซเชียล มีโชคจากการเดินทางไกล หรือการสื่อสารการทำพันธสัญญาเอกสารต่างๆ ถือว่าเป็นจุดที่ดีค่ะ บางท่านอาจจะมีเรื่องของการซื้อหาสิ่งต่างๆเข้ามาในบ้าน ซื้อของประดับบ้าน หรืออาจจะซื้อสินทรัพย์ใหญ่เกี่ยวข้องกับ ยวดยานพาหนะเกี่ยวข้องกับการมองหาการซื้อที่ดินต่างๆก็จะเป็นลักษณะของปากวิวาทะหรือปากกล้านะคะกล้าแล้วก็แสดงศักยภาพของตัวเองทำให้ท่านได้ผลประโยชน์ในด้านดีในจุดนี้ค่ะ แต่ว่าเรื่องของภาวะอารมณ์ของท่านนะคะต้องบอกว่าพอดาวพระพุธเขาโคจรเกเรเขาโคจรเดินถอยหลังก็อาจจะเป็นการพูดบางอย่างก็ สิ่งไหนควรพูดก็พูดสิ่งไหนที่ควรหยุดไว้ก็หมายถึงว่าพูดแล้วจบเลยนะคะเช่นสมมุติท่านจะพูดอะไรไปที่ขัดแย้งกับคนอื่นรวมถึงเรื่องสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรือนต่างๆจุดนี้นะคะดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะก็คือดาวพุธเป็นดาวตัวตนของท่านก็หมายถึงเรื่องของการศึกษาด้วยท่านใดที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่นะคะพูดอะไรให้ฉะฉานแล้วคำพูดจะมาในด้านดีค่ะเพราะว่าอังคารเขาได้ตำแหน่งที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะดาวอาทิตย์เขาก็จะยกออกไป 17 ธันวา ดาวอังคารก็ยกออกไปนะคะ อังคารอยู่ถึง 27 ธันวา ก็ยังคงมีผลค่อนข้างเยอะกับการที่จะตัดสินใจอะไรให้แน่วแน่ พอวันที่ 26 ธันวาคมค่ะ ดาวศุกร์เขายกมาได้ตำแหน่งประกุมร่วม แต่ประเกษตรกุมร่วมกับดาวพระพุธเขาถือว่าคู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุนะคะเพราะนั้นจะมีเรื่องของผู้ใหญ่บางคนเข้ามาปรึกษาหรือว่าจะมีการพูดคุยกับสิ่งที่ท่านทำบางอย่าง บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของการงาน จะมีการทำงานเป็นทีมเกิดขึ้น จะมีการเอื้ออำนวยสิ่งต่างๆให้แก่กันค่ะ แล้วจะเกิดเป็นด้านดีด้วย เพราะว่าศุกร์ก็ได้ตำแหน่งนราอุดมเกณฑ์ส่งผลให้เรื่องของการเงินความสำเร็จต่างๆเกิดได้ดีนั่นเองค่ะ ท่านใดที่คาดหวังจะเดินทางไปเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเดินทางไกลหรือว่าการเดินทางไปเล่าเรียนต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปในช่วงระยะนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่เกิดความมั่นคงแล้วบวกรวมกับดาวพระศุกร์ด้วยค่ะในช่วง 1 ถึง 26 ธันวาคม เขาได้ตำแหน่งเกษตรในภพเรือนกระดุมพระของท่านค่ะ เพราะนั้นแสดงว่าการเงินช่วงระยะนี้เข้ามาดี การเงินที่มาจากบ้าน มาจากคู่ มาจากการทำงานต่างๆค่ะ หรือว่าการเงินที่ได้จากการขายสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถยนต์ยวดยานพาหนะต่างๆเหล่านี้มักจะมีเกิดขึ้น คือมีเกณฑ์ได้มรดกนั่นเองนะคะ ในช่วงระยะเดือนนี้นะคะ ตั้งแต่ 1 ถึง 26 ธันวาคมค่ะ ได้ท่องเที่ยวสมใจท่านเลยค่ะดาวศุกร์เขาเล็งกับดาวมรณะ ซึ่งมีดาวพฤหัสกุมอยู่ในภพเรือนมรณะนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องของการเดินทางจับจ่ายใช้สอยในความบันเทิงเรืองใจ แล้วก็มีเรื่องของการเงินเข้ามาอาจจะเสียเรื่องการเดินทางบ้าง แต่จะเป็นสิ่งที่ก่อเกิดโชคลาภ เหมือนบางท่านก็อาจจะเป็นลักษณะของ การซื้อทริปท่องเที่ยวแต่ได้ไปดูงานด้วยได้ไปทำอะไรที่ท่านสุขใจด้วยก่อเกิดเป็นโชคลาภเข้ามาให้กับตัวท่านเห็นช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มลักษณะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันค่ะและต้องบอกว่าชาวราศีกันนะคะท่านเป็นคนที่จะต้องเรียนรู้อะไรตั้งแต่ที่บอกว่ามีดาวสลับกัน3เรือนค่ะ ดาวพระเสาร์อยู่ในภพอรินะคะเสาร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะอะไรที่เป็นสิ่งใหม่สำหรับท่านบริวารลูกน้องบุตรหลานของท่านมักมีปัญหามาให้แก้ไขเสมอ แต่เสาเขาอยู่ในบ้านของเขาเพราะว่าในอดีตดาวพระเสาร์เคยอยู่ในบ้านหลังนี้เขามีบ้านสองหลังนะคะปัญหาแก้ไขได้ค่ะแล้วดาวเรียงตัวกัน3เรือนแบบนี้นะคะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริมาอยู่ในภพปัตตนิที่นี่เขาเล็งลัคนาเกิดเป็นจุดที่พินทุบาทถึงบอกว่าจะต้องขยันจะต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วเคลียร์ปัญหาความเครียดตัวเองออกไปสมองจากสมองท่านให้ได้นะคะเพราะว่าเมื่อราหูเล็งลัคนาจะมีเรื่องความเครียดเข้ามาเสมอ ในเรื่องของบ้านเรือนการเดินทางการเปลี่ยนแปลงต่างๆเรื่องของคุณพ่อคุณแม่คู่ครองคนรักคู่ค้าหุ้นส่วนค่ะเพราะเจ้าบ้านเขามาอยู่ในภพมรณะ แต่จำไว้เลยนะคะว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นให้ก่อเกิดโชคลาภ เพราะว่าเดี๋ยวพอ ประมาณช่วงมกราคมไปแล้วถึงเมษาดาวพฤหัสโคจรเดินหน้าแล้วการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมั่นคงขึ้นแล้วเปลี่ยนแปลงแล้วดีเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือว่าการปรับเปลี่ยนต่างๆจะโฟลว์ไหลลื่นขึ้นก่อนหน้านี้มองว่าในช่วงที่พฤหัสพักองศาจะเป็นช่วงที่ดาวเดินถอยหลังแล้วท่านอาจจะต้องกลับไปเคลียร์ปัญหาเก่าปัญหาวนๆซ้ำๆปัญหาการทำงานเดิมๆปัญหาครอบครัวเรื่องเดิมๆมักจะมีให้แก้ไขพอดาวเขาเดินหน้าเขาเป็นจุดดีแล้วแต่ความเครียดก็เข้ามาแทนเพราะราหูเขาอยู่ในจุดนี้แก้ไขปัญหาตลอด ลักษณะของราหูมักเข้ามาผันผวนเข้ามาปั่นป่วนจิตใจให้เกิดความขุ่นหมองมัวใจนั่นเองค่ะเคลียร์จุดนี้ออกไปให้ได้เพราะเชื่อว่าการขยับของดวงดาวต่างๆเป็นจุดที่ชาวลัคนาราศีกันจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วหลังจากเมษายนปี 2567 ดาวพฤหัสเขาจะมาทับในภพเรือนสุภะของท่านความสำเร็จเปลี่ยนแปลงแน่นอนโดยเฉพาะท่านใดที่ เตรียมตัวกับการทำงานเตรียมตัวกับการปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆหรือว่า ท่านใดที่มีการทำความเข้าใจมีในเรื่องของการเรียนต่างๆอาจจะได้มีเกณฑ์ไปศึกษาเพิ่มเติมไปเรียนรู้อะไรที่อาจจะเป็นจุดสำเร็จทั้งเรื่องการเรียนแล้วก็เรื่องการงานของท่านเป็นจุดเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิต แล้วเชื่อว่าใครที่ผูกลัคนาแล้วรู้ว่าตัวเองเป็นชาวลัคนากันนะคะ ท่านปีนี้นะคะ ทั้งปีเลยตั้งแต่ต้นปีมาท่านจะเป็นคนที่ เจอปัญหาเข้ามาเยอะบางคนก็ท้อใจไป ยิ่งตอนราหูเล็งลักด้วย 17 ตุลาคมรู้สึกว่าโอ้โหปัญหาเข้ามาปะทะเยอะเหลือเกินลักษณะแบบนี้ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าหากท่านหาทางออกด้วยสติปัญญา ราหูมาอยู่ในภพเรือนแห่งสติปัญญาอยู่ในบ้านของคู่ค้าคู่หุ้นส่วน คู่ครองนะคะ หากท่านทำความเข้าใจแล้วคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการทำความเข้าใจสิ่งต่างๆของชีวิตนะคะ แล้วโฟกัสไปในจุดของความสำเร็จ ช่วงหลังจากปี 67 ไปแล้ว เมษายนไปแล้ว ทุกอย่างจะโล่งโปร่งสบายค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นดาวพฤหัสก็ได้ตำแหน่งจุลจักรถามว่าก็ไม่ได้โล่งซะทีเดียวนะคะ แต่จะเป็นลักษณะของการได้ใช้ความรู้ ได้ใช้ความสามารถที่ร่ำเรียนมา หรือสิ่งต่างๆที่ท่านวางแผนมาก่อนหน้านี้ ทุกอย่างจะลงตัว แล้วทำให้ชาวลัคนาราศีกันพบเจอกับช่องทางความสำเร็จค่ะ แต่เมื่อราหูเล็งลักตั้งรับในเชิงของการเคลียร์ปัญหาของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการทำงานต่างๆ แล้วอาจจะมีเรื่องของคู่ครองคนรักเข้ามารบกวนจิตใจทำให้กระทบเรื่องของการทำงาน หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้าน เพราะดวงดาว ในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะ จะมีหลายดวงด้วยกัน บางดวงก็อาจจะมาทำให้ว้าวุ่นเกิดปัญหาณช่วงเวลานั้น แต่ดาวตรีเทพได้ตำแหน่งแข็งแรงถึงแม้จะอยู่ในทุสถานภพรวมถึงดาวพฤหัสด้วย อันนี้เป็นจุดที่ท่านจะต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ความผิดพลาดเก่าๆค่ะ อย่าทำพฤติกรรมเดิมๆที่เคยทำแล้วย่ำแย่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะทำเรื่องใหม่ในรูปแบบเดิมไม่ได้ เพราะนั้นปรับเปลี่ยนทุกอย่างตามโหมดของความเหมาะสมของแต่ละคน เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกันท่านจะทำความเข้าใจตรงนี้ดี แล้วเคลียร์ความเครียดออกไป เครียดไปก็ไม่เกิดประโยชน์ค่ะ บางอย่างนะคะมองว่าจุดนี้ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเมื่อมาอยู่ในภพอริ อะไรใหม่ๆ มักจะเป็นอุปสรรคสำหรับท่านเสมอ มักจะเป็นเรื่องที่จะต้องเรียนรู้ไม่ง่ายเลยที่จะได้มา แต่ถ้าท่านใช้ความพยายามความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ช่วงเดือนนี้นะคะ ดาวมฤตยู ดาวพระเกตอยู่ในภพเรือนสุภะค่ะ ก็อาจจะยึดถือไปในทางสายบุญ อาจจะอยากไปนั่งสวดมนต์ ไปทำสมาธิลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้ค่ะ แต่ดาวพระเกตเขาก็มาทำให้ว้าวุ่นใจ อยากจะหาอะไรที่เป็น จุดที่โฟกัสดวงใจ เขาเรียกว่าเป็นจุดที่โฟกัสในยามที่ท่านทุกข์ใจนะคะ เหมือนจะเข้าหาศาสนาลักษณะแบบนี้ แต่ก็ในทิศทางตรงกันข้ามก็จะทำให้ว้าวุ่นใจในเรื่องของความสำเร็จความสุขต่างๆ ซึ่ง ท่านอาจจะเกิดในสิ่งที่สับสนในตัวเองได้ในบางครั้งแต่เชื่อเถอะค่ะว่าดาวพระเกตมาอยู่ในภพเรือนนี้นะคะเขาจะส่งเสริมในเรื่องของบุญกุศลในเรื่องบุญเก่าหนุนนำดวงชะตามีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลมีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวต่างประเทศมีเกณฑ์ได้รับมรดกค่ะมีเกณฑ์ได้ผลดีจากการโยกย้ายต่างๆอย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีกันในช่วงระยะนี้ค่ะ แล้วเรื่องของคำพูดของท่านนะคะเพราะว่าพอเขาได้ตำแหน่งเกษตรไปจนถึง 27 เลยค่ะก็ถือว่าในช่วงระยะนี้ค่ะการสื่อสารดีคิดเร็วพูดเร็วแล้วจำไว้ว่าอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องหรืออะไรที่เป็นการพูดจาแบบอันธพาลหยุดไว้เลยปิดปากเงียบไว้เลยค่ะแล้วสิ่งต่างๆจะกลับมาในด้านดีค่ะช่วงนี้ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์รับทรัพย์มีเงินเข้ามานะคะอาจจะเป็นเงินย่อยก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ก็ได้เพราะว่า คาดเดายากดาวมฤตยูกับดาวพระเกตเขาอยู่ในภพเรือนสุภะคิดว่าตามแต่พื้นดวงชะตาเดิมดีกว่าเพียงแต่มีสิ่งดีที่จะเข้ามาในเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการเงินเรื่องของชื่อเสียงอย่างแน่นอนในช่วงระยะเดือนนี้ทั้งเดือนเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องคู่ครองคนรักกันก่อนดาวที่เล็งอยู่ในเรือนปัตตนิคือดาวราหู ราหูพินทุบาทเจ้าเรือนก็พินทุบาทมาอยู่ในภพมรณะอาจจะมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจระวังเรื่องของการมีรักซ้อนระวังเรื่องความเข้าใจผิดต่อกันบางครั้งคู่รักคนรักของท่านยังไม่ทำอะไรเลยนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะของการคิดไปเองเอ๊ะเขานอกใจเราหรือเปล่าเอ๊ะทำไมเขาไม่รับโทรศัพท์ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ทำไมเขาหายไปดาวเจ้าเรือนเขามาอยู่ในภพมรณะคู่ครองคนรักกำลังทำอะไรที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงการแก้ไขเพราะดาวเขาได้จุดราชาโชคเป็นมาตรฐานราชาโชคที่ ถามว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองหรือเปล่ามันก็อยู่ในภพมรณะลักษณะแบบนี้ อาจจะเป็นลักษณะของเหนื่อยทุกข์ยากแล้วก่อเกิดโชคลาภอาจจะเป็นลักษณะของการทำอะไรที่อาจจะต้องมีเหตุให้เสียอย่างหนึ่งต้องห่างเหินกันต้องเข้าใจผิดกันอาจจะไม่มีเวลาต่อกันลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นเพียงแต่ท่านทำความเข้าใจจุดของดวงดาวแล้วท่านก็จะรู้ว่าจะปรับเปลี่ยนเรื่องเหล่านี้ได้ยังไงนะคะแล้วดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพมรณะค่ะไปจนถึงเมษายนปี 2567 ชาวลัคนาราศีกันหลายท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกได้รับเรื่องของการเงินการทองเงินที่จัดสรรปันส่วนทางฝั่งของคู่ของท่านนะคะ หรืออาจจะเป็นเงินจากมรดกการเสียชีวิตการเจ็บป่วยของใครบางคนจากฝั่งของคู่ครองค่ะ จุดนี้มองว่าเป็นจุดที่น่าจะไม่ใช่เรื่องอะไรย่ำแย่นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวที่คุ้มโทษคุ้มภัย ดาวปัตตนิมาอยู่ในภพมรณะของมาตรฐานดาวเป็นราชาโชคท่านจะมีเรื่องแฮปปี้น่ายินดีต่อกันค่ะเพียงแต่ระมัดระวังในจุดที่ท่านจะต้องเว้นที่ว่างให้แก่กันเว้นช่องว่างให้แก่กันแล้วทำความเข้าใจกันมากๆในช่วงที่ดาวพระราหูมาเล็งลัคนาแบบนี้ก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของท่านทั้งสองคนเดินไปในทิศทางที่ดีนั่นเองค่ะ แล้วก็ดูจากตำแหน่งดาวตัวตนท่านประกอบด้วยนะคะ ดาวตัวตนเป็นประท่านก็โอนอ่อนผ่อนตามได้ดี แต่อาจจะมีความอ่อนกำลังเอาแต่ใจตัวเองบ้างอะไรบ้างในช่วงระยะ 1-7 นะคะ แต่ว่าหลังจากวันที่ 7 ไป จะมีเรื่องของการพูดคุยกัน การเคลียร์ปัญหาต่อกัน มีเรื่องของการเดินทางอึมครึมไม่พอใจเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ความหึงหวง การที่พูดไปด้วยภาวะอารมณ์ต่างๆ เหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะดาวตัวตนเขาโคจรเกเรอีกแล้วค่ะ เขาพักองศาโคจรวิปริต แต่ดาวที่เกี่ยวกับความรักคือดาวศุกร์เขามั่นคงนะคะ เพราะนั้นดูจาก กำลังของดาวต่างๆ ค่อนไปในทิศทางที่ดี แล้วดาวศุกร์ เขาก็อยู่ในภพเรือนที่เป็นเกษตร เขาเป็นเจ้าเรือนสุภะ เป็นลักษณะของการอาจจะได้ท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ กับคู่ครองคนรักมีการเงินการทองเข้ามาการเดินทางไปดูงาน หรือว่าการที่อาจจะเสียเงินดาวพฤหัสเขาเล็งกับภพเรือนการเงินเล็งกับดาวศุกร์อาจจะมีการเสียเงินเพื่อความบันเทิง ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันนะคะ หรือว่าไปที่ที่ท่านพึงพอใจกันทั้งสองคน ลักษณะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นค่ะและสำหรับคนโสดค่ะ ก็มีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ที่อายุมากกว่า พบเจอคู่จากการเดินทาง พบเจอคู่ที่เป็นคนในแดนไกล อาจจะอยู่ที่เดียวกัน แต่เขาเป็นคนที่ต่างที่ต่างถิ่นมาลักษณะแบบนี้ หรือเป็นคู่ที่เป็นชาวต่างชาติ บางท่านมีเกณฑ์ที่เดินทางไปอยู่ในต่างประเทศ แล้วพบเจอกับความรักลักษณะแบบนี้ค่ะ หรืออาจจะมีเกณฑ์แต่งงานนะคะกับชาวต่างชาติ คนที่ต่างศาสนาต่างอายุกัน ตามแต่พื้นดวงชะตาเดิมรายบุคคลนั่นเองค่ะ ทีนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกันเรียนรู้อะไรไป อะไรที่ท่านทำโฟกัสให้แน่ ใครที่ยังมีงานที่ไม่ชัดเจนนะคะ ท่านต้องหันกลับมาคิดให้ดีแล้ว โดยเฉพาะคนที่อายุ 40 ปีไปแล้วค่ะ ดาวพระเสาร์ดาวพระราหูบ่งบอกถึงจุดของคนที่อายุค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ ทีนี้ดาวเสาร์เขาจะให้คุณ กับคนที่อายุมากไปแล้ว ท่านก็ต้องดูว่าอะไรที่ท่านเริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งที่ใช่แล้วจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์กับชีวิตท่านจริงหรือไม่ หากไม่ใช่ก็อย่าเสียเวลาค่ะ เพราะว่าท่านต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ ท่านต้องแก้ไขปัญหา เป็นนักแก้ไขปัญหา บางครั้งท่านมองไกลไปหรือเปล่า หรือว่าบางครั้งท่านมองอะไรที่ใหญ่ไปหรือเปล่า ท่านสามารถควบคุมระบบนั้นได้ไหม สามารถที่จะอยู่อย่างถาวร และมีความสุขจริงๆได้หรือเปล่า ลองตอบโจทย์ตัวเองตรงนี้ดูนะคะ เพราะบางครั้งเราไปอยู่ในองค์กรที่อาจจะใหญ่แต่เขาไม่เห็นค่าเราเลย หรือว่าเราเป็นแค่จุดเล็กๆ เป็นแค่สิ่งเล็กๆในองค์กร ซึ่งเมื่อขาดเราไปองค์กรก็จะเดินไปได้ปกติ กับการที่มาอยู่ที่เล็กๆของเรา แล้วก็สร้างอะไรด้วยตัวเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สิ่งเหล่านั้นจะย้อนกลับมานะคะ ในทิศทางของการประสบความสำเร็จสำหรับชาวลัคนาราศีกัน เมื่อจับให้มั่นแล้วดูว่างานนั้นหรือสิ่งนั้นที่ท่านทำเป็นเส้นทางที่ใช่นะคะสำหรับคนที่อายุมากไปแล้วขอแนะนำเลยว่าเมื่อท่านเจอแล้วตั้งใจและทำให้ดี ผลตอบแทนจะย้อนกลับมาเป็นความสำเร็จกับชาวลัคนาราศีกันอย่างแน่นอนค่ะ ทีนี้ใครที่ยังไม่ดูตำแหน่งดาวพระราหูย้ายนะคะ ในช่วง 17 ตุลาแล้วเจอกับดาวตั้งรับที่ท่านจะต้องระวังในเรื่องต่างๆ ย้อนกลับไปดูใน playlist ได้ค่ะสำหรับดาวพระราหูย้าย 17 ตุลาคมปี 2566 ค่ะ ก็ขอบคุณกันด้วยสำหรับชาวราศีกันย์ขอให้ช่วงสิ้นปีเป็นช่วงส่งท้ายปีที่ดีสำหรับท่าน แล้วก็เชื่อว่าหลายท่านก็มีเกณฑ์ได้เดินทางกับครอบครัว มีเกณฑ์ได้ใช้เงินใช้ทองไปในความบันเทิงนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะเบาอกเบาใจมากขึ้นกับเรื่องต่างๆ ที่ท่านเจอมาก่อนหน้านี้ แล้วพอพฤหัสเขาเดินหน้ามกราคมเบาใจแล้วค่ะ อะไรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงมาก่อนหน้านี้จะเริ่มเกิดผลสำเร็จกับชาวลัคนาราศีกันย์อย่างแน่นอนค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วยนะคะ ถูกใจกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดกับทุกสาระดีๆค่ะ แล้วดิฉันก็จะจัดทำคลิปพิเศษให้สำหรับช่วงที่ดวงดาวต่างๆ มีการโยกย้ายหากมีเวลาพอนะคะ ก็จะจัดทำให้กันค่ะ ท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแอดรายละเอียด QR Code มาได้ท่านใดร่วมโครงการปันน้ำใจน้องหมาน้องแมวจรก็สามารถร่วมบริจาคมาได้ค่ะ เงินทุกบาทของท่านจะใช้ไปกับเรื่องของยารักษาโรค เรื่องของอาหารให้กับหมาแมวจรนะคะ ที่เขาต้องการความช่วยเหลือตามกำลังศรัทธาที่ได้รับมาค่ะ ขอให้โชคดีกันทุกท่านสำหรับชาวราศีกันย์ ปีใหม่นี้ขอให้เป็นปีใหม่ที่ดีสำหรับท่านนะคะ สวัสดีค่ะ